ทุกวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันอนุรักษ์เสือโคร่งโลก ซึ่งเสือโคร่งถูกมองเป็นสัตว์ดุร้าย และมีภาพพจน์ที่ไม่ดีนักในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับนักอนุรักษ์เชื่อว่าการดำรงอยู่ของเสือโคร่งเป็นดัชนีชี้วัดว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพจากกล้องดักถ่ายภาพในผืนป่าแม่วงคลองลาน ทำให้เห็นเสือโคร่งแม่และลูกอีก3ตัว นักอนุรักษ์เล่าว่าการได้เห็นภาพดังกล่าว ทำให้เห็นความหวังของการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในประเทศไทย ปัจจุบัน มีเสือโคร่งอยู่ในผืนป่าทั้งหมดของประเทศไทยรวมแล้วกว่า 200 ตัว ถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ลาวมีไหมพม่ามีไหมเขมรมีไหมนะคะเวียดนามมีไหมปรากฏว่า เราไม่พบ น่าสนใจมากแต่ประเทศไทยยังพบอยู่จำนวน100-200 ตัวเนี่ย ทางกรมอุทยานสัตว์ป่าเนี่ยยืนยันได้เราก็ยืนยันได้ว่ายังมีอยู่แต่ว่าทำยังไงถึงจะให้เพิ่มเป็น2 เท่า
และเนื่องในวันอนุรักษ์เสือโคร่งโลก กองทุนสัตว์ป่าโลกร่วมกับภาครัฐ เปิดตัวหนังสือภาพแม่วงคลองลานพื้นป่าแห่งความหวัง ถือเป็นหนังสือภาพเล่มแรกที่รวบรวมเรื่องราวความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และสัตว์ป่า รวมถึงความทุ่มเทในการปกป้องผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ โดยจัดจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกสาขา แล้วทำไมต้องอนุรักษ์เสือโคร่ง อะไรคือคุณค่าของเสือโคร่ง
ทั่วโลกเนี่ยนะฮะเขาใช้เสือโคร่งเป็นตัวดัชนีชี้ว่าถ้าเราอนุรักษ์เสือโคร่งไว้ได้แสดงว่าเราอนุรักษ์ผืนป่าขนาดใหญ่ไว้ได้ ยกตัวอย่างนะฮะเสือโคร่งตัวผู้นะฮะใช้พื้นที่ที่ต้องการพื้นที่ที่เป็นบ้านของเขา1ตัวเนี่ย300 ตารางกิโลเมตรนะฮะแล้วในนั้นก็มีตัวเมียอยู่ประมาณ4ตัวแต่ถ้าเราจะรักษาทั้งประชากรเราต้องรักษาเสือโคร่งตัวผู้อย่างน้อย 20-30 ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นป่าที่จะรองรับเสือโคร่งได้เนี่ยต้องเป็นป่าขนาดใหญ่จริงๆนะฮะอย่างตอนนี้ป่าที่จะเห็นว่าป่าที่ดีที่สุดของบ้านเราคือผืนป่าตะวันตกนะฮะซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 18,000 ตารางกิโลเมตรหรือ 11.7 ล้านไร่นะฮะ
อุทยานแห่งชาติต่างๆ ดูยังสมบูรณ์นะฮะไปเที่ยวดูน้ำตกน้ำยังไหลอยู่สวยเหมือนเดิม แต่ว่า ตอนนี้สัตว์ป่ากำลังค่อนข้างจะลดลงมากนะครับ หลายหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า ในอุทยานชาติต่างๆ เสือโคร่งไม่มีแล้ว อาจจะไม่มีตั้งนานแล้วด้วยเป็น10 ปีนะครับ หลายแห่งมาก เพราะฉะนั้นเราต้อง ช่วย ปกป้องให้สัตว์ป่าฟื้นฟูนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของพื้นป่าทุกแห่ง
ทั้งหมดนี้ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมาอนุรักษ์เสือโคร่ง ด้วยการหยุดไล่ล่า สร้างถนนตัดผ่านอุทยาน หรือการสร้างเขื่อน เพราะเสือโคร่ง คือนักล่าสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร และเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
สำคัญแล้วก็ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่นะฮะซึ่งไม่สามารถที่จะดูแลพื้นที่ได้ครอบคลุมทุกตารางนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเหลือทางราชการได้เป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะ ประชาชนที่อยู่รอบข้าง อาศัยทำกินอยู่รอบผืนป่านะครับ อนุรักษ์ปกป้องทรัพยากร
ในประเทศไทยเป้าหมายของโครงการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่ง
ของเรา
คือการเพิ่มประชากรเสือโคร่งให้ได้50%ภายในปี 2565
อดิศรรุ่งดำรงมาก นี้เองค่ะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราได้
จากราว 200 ตัวทั่วประเทศ สู่ 400 ตัว
เปิดเบื้องหลังการทำงาน
จำนวนเสือโคร่งที่เพิ่มขึ้น จะยิ่งทำให้เราเห็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นไปด้วย เจนวิทย์ เชื้อสวัสถี VoiceTV รายงาน